ดีค่ะ ตอนนี้มาแนะนำเครื่องอบ ยู วี sterilize รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเปิดฝาบนค่ะ แล้วก็มีตะแกรงด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะยกสิ่งที่เราต้องการอบให้สูงขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องอบนี้จะปล่อยก๊าซโอโซนมาด้วยนะคะทำให้การฆ่าเชื้อได้ครอบคลุมทั่วถึง สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ เพราะว่าโอโซนจะ ไปทางด้านด้านล่างของสินค้าที่เราอบด้วยนะคะ ของที่เราอบด้วยที่ใช้ง่ายๆนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงด้านหลังนี้นะคะ ธรรมดานะคะเสียบไฟบ้านธรรมดานะคะ นี่ไฟมา ข้อดีของมันคือเวลาเราเปิดฝานะคะ ไฟจะดับอัตโนมัติค่ะ นะคะ แล้วก็สามารถเอามือถือไปอบได้นะคะ มือถือนี้ต้องปิดเครื่องก่อนนะคะ ไม่เปิดนะคะ ประมาณ สามสิบนาทีเช่นเดียวกันค่ะ ธนบัตรนะคะก็ได้นะคะ ไปวางอบนี้ได้นะคะ บางคนถ้าเกรงว่าเอ้ยจะฆ่าเชื้อโรคได้ไม่ทั่วถึงก็สามารถเอ่อข้างละ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาที แล้วพี่อีกข้างนึงก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ฆ่าได้อยู่แล้วในครั้งเดียวนะคะ มันก็จะครอบคลุมถึงนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เอามาสาธิตให้ดูค่ะ